วันนี้พามาชมแบบบ้าน SG ห้า ของทางโครงการสินธานีแกรนดิโอ สิบสี่ ที่ขนาดพื้นที่ใช้สอยใหญ่ถึง สองร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร โดยตัวบ้านสามารถจอดรถได้สูงสุดถึง สาม คันเลยค่ะ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ เจอโถงรับรองของตัวบ้าน โครงการนี้เขาให้ทุกแบบบ้านมีพื้นที่ต้อนรับก่อนเข้าสู่โซนหลัก ซึ่งรู้สึกว่าใส่ใจมาก ๆ ต่อมาจะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นหรือ living area ของตัวบ้าน ที่เป็นแบบ open plan เชื่อมยังโซนรับประทานอาหาร คือมุมนี้ถ้ามีแขกมาก็รองรับได้แบบสบาย ๆ และที่เราชอบมากอีกอย่างคือ ห้องครัวที่อยู่ติดกัน ออกแบบมาสำหรับการใช้งานจริง มีช่องเสิร์ฟอาหารจากครัวด้วย ใครที่ชอบจัดปาร์ตี้ เรียกเชฟมาทำอาหารที่บ้าน คือสะดวกสุดๆ ห้องครัวตรงนี้ก็กว้างขวางมากๆ ด้านหลังยังมีพื้นที่ซักล้างให้แยกเป็นสัดส่วนด้วยค่ะ พาไปดูห้องนอนแรกที่อยู่ชั้นล่างของตัวบ้าน โดยทางโครงการใส่ฟังก์ชันพื้นแบบ seamless floor ลดการเกิดอุบัติเหตุสะดุดล้ม สามารถให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุใช้งานได้สะดวกสบาย หรือจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ดูลงตัวเลยค่ะ และตรงนี้ยังมีห้องน้ำรับแขกด้วยค่ะทำให้สะดวกเวลาแขกมาเยี่ยมที่บ้านของเราค่ะ พาขึ้นไปชมชั้น สอง ตรงนี้จะเป็นโซนพื้นที่พักผ่อน หรือปรับเป็นห้องอ่านหนังสือก็ยังได้นะคะ เพราะพื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆเลยค่ะ และยังมองเห็นโถงสูงแบบ Double Space ที่เชื่อมขึ้นมาถึงชั้น สอง ด้วยล่ะค่ะ พาไปชมห้องนอน Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ ก่อนจะเข้าไปเราจะพบกับห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ก่อนเลย พร้อม Walk-in Closet ที่จะทำให้เราจัดเสื้อผ้า หรือ match ชุดให้เข้ากับ Accessory ที่เหมาะกับชุดของเราได้อย่างเต็มที่ เดินต่อเข้ามาจะเป็นห้องนอน Master Bedroom ที่ใส่เตียงขนาด King Size ได้อย่างสบาย ที่มาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่ พร้อมให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เปิดรับพลังบวกได้ทุกเช้า มีหน้าต่างบานใหญ่ พร้อมระเบียงส่วนตัวที่ยาวเต็มความกว้างของบ้าน คือถ้าได้ตื่นเช้ามาเปิดม่าน รับแสง รับวิวตรงนี้ คือดีต่อใจมากๆ และยังเห็นโถง foyer ข้างล่างได้ด้วยนะคะ พาไปชมต่อกันที่ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom มาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่ใช้งานได้สะดวกด้วย His and Her Sink ที่สามารถแยกกันใช้งานได้ไม่ต้องแย่งกันตอนเช้า พร้อมอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ ไว้แช่พักผ่อนหลังเลิกงาน เหมือนยกสปามาไว้ที่บ้านเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นห้องนอนที่ สอง ที่มากับพื้นที่ใช้สอยจุใจ สามารถใส่ตู้พร้อมโต๊ะทำงาน ยังไม่พอใส่เตียงขนาดใหญ่แบบนี้ ห้องก็ยังดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากๆเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ มาพร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้องนอน พร้อมแยกโซนแห้งโซนเปียกอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายห้องนอนที่ สาม ก็ให้ฟังก์ชันมาตอบโจทย์ครอบครัวขนาดใหญ่ ที่ใส่ใจทุกสไตล์การใช้ชีวิตของทุกเจน สุขภัณฑ์ในห้องน้ำทางโครงการก็คัดสรรคุณภาพจาก American Standard หากจะมีบ้านที่เติมเต็มความสุขของทุกคนในบ้านไม่ว่าจะเจนไหน ก็ต้องหลงรักแบบบ้าน SG ห้า จากโครงการสินธานี สิบสี่ แกรนดิโอ อย่างแน่นอนเลยค่ะ หากสนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวัน หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวสินธานีนะคะ